โบกมือลากำแพงเก่าๆร้าวๆแตกๆดูแล้วไม่สดใสดูแล้วหม่นหมองไม่ชื่นบานใจ คลิปนี้มี
วิธีแก้ปัญหามาให้แล้วจ้า ไม่ต้องขูด ไม่ต้องอุด ไม่ต้องพอก ไม่ต้องทาสีใหม่
เพียงแค่ใช้น้องภาพบนผืนผ้าใบอันนี้ แปะเข้าไปตรงบริเวณที่เก่าๆแตกๆร้าวๆก็จะได้กำแพงใหม่ที่มองดูสดชื่นสดใสดูแล้วชื่นบานหัวใจ
ใครสนใจก็กดสั่งในตะกร้าได้เลยนะคะ น้องมีให้เลือกหลายแบบมากๆ สวยๆ ทั้งนั้นเลย
จะบอกว่างานดีคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ ติดออกมาแล้วแบบสวยเหมือนของจริงมากๆเลย ไม่เชื่อก็ดูให้จบคลิปเลยนะ แต่ถ้ายังไม่เชื่ออีกก็ต้องลองสั่งไปติดดู
แล้วเราก็จะมีกำแพงใหม่ที่ทั้งสวยมองดูสดชื่นเหมือนมีน้ำตกไว้ที่บ้าน